สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่มีการส่งมาขายนะครับ ก็ผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ตอนแกะกล่องแล้วก็นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ มีเลขที่บัญชีมาด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะขายเหรียญมีสอบถามกันมาเยอะบอกว่ามีครับมีค่ะ มีเยอะ มีจริงๆ มีแบบในคลิปส่งรูปมาเลยนะครับ คือถ้าบอกว่ามีครับผมไม่ขอเชื่อแล้วกันนะครับ เสียเวลานะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่รับซื้อส่งรูปมาเลยนะครับ เหมือนกับ FC ท่านนี้ส่งรูปมานะครับ ประเมินราคาเสร็จแล้วก็ส่งมาขายแบบนี้จะรวดเร็วกว่านะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ว่ามีครับมีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ บางส่วนนะครับที่ส่งมานะครับ มีเหรียญอะไรบ้าง เดี๋ยวรีวิวให้ดูบางส่วน รีวิวให้ดูทั้งหมดแหละนะครับ เหรียญ10 บาทครุฑนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมีเหรียญหลักๆหลายเหรียญนะครับ ก็เลยส่งมาได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญวาระปกตินะครับ เนี่ยเหมือนบางคนมีเหรียญแบบนี้เหรียญ2เหรียญส่งมาขายก็ไม่คุ้มนะครับ เหรียญละ10 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ อันนี้มีครุฑ มีออมสินนะครับ แล้วก็มีเอเปก เอเปกแบบนี้ก็ สภาพผ่านการใช้งานก็ไม่ต่ำกว่า50 บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เพราะว่า UNC ในกลุ่มซื้อขายก็หลักร้อยต้นๆนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ ส่วนเหรียญอันนี้นะครับ แบบนี้มีสอบถามกันมาเยอะ สอบถามกันมาเยอะว่า มีแบบนี้ขายได้ไหมนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญ วาระธรรมดานะครับ อาจจะมีอันนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นวาระธรรมดาแบบนี้ คือเหรียญแบบเนี้ยจำนวนการผลิตเยอะนะครับ เหรียญแบบเนี้ยขายกันในกลุ่มไม่เกิน ตอนนี้ไม่เกิน15 บาทนะครับ ผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มีเหรียญหลักๆส่งมานะครับ ก็เลยช่วยซื้อนะครับ อันนี้คือย้ำว่าเหรียญแบบนี้เหรียญวาระธรรมดาแบบนี้ ผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่เน้นรับซื้อนะครับ มีอะไรบ้างอันนี้มีเหรียญ10 บาท ปี41นะครับ10 บาทปี41 2เหรียญ นะครับ เหรียญละ50 ถึง 70 บาทนะครับ10 บาทปี41แล้วก็อันนี้มีเหรียญครุฑ เหรียญครุฑแบบนี้ก็เหรียญละ20 ถึง 25 บาทนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่เกิน20 บาท เพราะว่า ราคาปรับลดลงมาเยอะนะครับ อันนี้1 บาทครุฑนะครับ บางคนมีเหรียญ2เหรียญก็ไม่คุ้มนะครับ ส่งมาขายไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่าเป็นครุฑแบบปกติธรรมดานะครับ เหรียญละตอนนี้ไม่เกิน20 บาทนะครับ อยากจะแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนละกันนะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลักๆเลยนะครับ ที่ ค่อนข้างจะมีราคามากกว่าเหรียญตรงนี้นะครับ มีเหรียญอะไรบ้าง มีเหรียญ1 บาทปี29นะครับ อันนี้เป็นช่อฟ้ายาวนะครับ เนี่ยผมได้มาหลายเหรียญอาทิตย์นี้ได้มา 3-4 เหรียญนะครับ1 บาทปี 29นะครับบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400 บาทนะครับอันนี้29ช่อยาว อันนี้29ช่อสั้นนะครับ ช่อสั้นจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ150นะครับ150ถึง200ช่อยาวจะอยู่ที่ เริ่มต้นที่400 บาทแล้วก็มีเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้ไม่ใช่ปี29นะครับเป็นปี39แต่ว่ามาดูก่อนนะครับว่า <laughs> ปี39แบบไหนถึงขายได้นะครับอันนี้ปี39นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกนิดนึงนะครับเหรียญ1 บาทดูแค่ปีพ.ศ.ขายได้เลยมีแค่ปี29เท่านั้นนะครับ29แยกเป็น2บล็อกนะครับบล็อกช่อฟ้าสั้นอันนี้ก็เหรียญละ150ถึง200นะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี29ช่อฟ้ายาวนะครับแบบนี้ นี่นะครับช่อยาวนะครับอันนี้ซื้อเริ่มต้นที่400 บาทส่วนเหรียญนี้ปี39นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปี39ปกติผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียร เกือบตรงนะครับไม่ตรงนะครับเนี่ยแค่เกือบตรงนะครับถ้าเกิดว่าตรงก็คือจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระเศียรเกือบตรงนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เอียงนะครับก็แบบนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีราคานะครับถ้าตรงอ่ะผมซื้ออยู่ประมาณเริ่มต้นที่500 บาทสภาพนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ1 บาทพระเศียรตรงผมซื้อเริ่มต้นที่500นะครับถ้าเกิดว่าไม่บิดไม่ดำไม่ชำรุดจนเกินไปนะครับแต่เหรียญนี้ซื้อไม่ถึง500นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงนะครับ ก็หลักร้อยอยู่นะครับ นี่นะครับใครมีแบบนี้เยอะๆมีเหรียญเยอะๆก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือบางส่วนที่มีการส่งมาขายนะครับบางคนก็บอกว่าทำคอนเทนต์ซื้อไม่จริงหรอกนะครับก็ลองดูแล้วก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับผมขี้เกียจอธิบายเยอะนะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับคนที่เขาส่งมาขายเขาจะรู้นะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่าอันนี้คือเลขที่บัญชีนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินเข้า บัญชีกรุงไทย คลิปนี้FC จังหวัดกาฬสินธุ์ส่งมาขายอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับเนี่ยเหรียญบาท3เหรียญเนี่ยเป็นพันนะครับ3 บาทขายได้รวมแล้ว เป็น1,000 บาทเลยนะครับเนี่ย3 บาท เห็นไหมครับก็เหรียญที่ขายได้นะครับจะต้องมีความพิเศษไม่ใช่เหรียญปกตินะครับใครที่ไม่ดูคลิปแต่ว่าส่งรูปมามั่วๆอันนั้นก็คือผมจะไม่ค่อยตอบแล้วนะครับก็คือมีข้อความเข้ามาเยอะนะครับผมจะเน้นตอบเฉพาะเหรียญที่ ผมรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ตอบก็คือยังไม่ใช่ที่ผมรับซื้อก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ตอบไม่สนใจนะครับแต่ว่าข้อความมันเยอะนะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อผมจะตอบกลับนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ